สวัสดีครับวันนี้มีโปรแกรมออกกำลังกายนะครับท่าง่ายที่สามารถทําได้เองที่บ้านนะครับห้าทีซ้อนห้าทีค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหเร็วมากท่าที่สองเราจะวิ่งค่ะวิ่ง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 โอ้โหเราจะวิ่งห้าวินาทีสี่สามสองหนึ่งท่าที่สามเราจะลงไปแทงครับแทงังพื้นแทงังพื้นใช่ไหมทงังทังพื้นพื้นอ่าท่าที่สามเราจะลงมาห้าทงนะครับแบบนี้ค้างไว้กี่วิคะห้าวินาทีสี่สามสองหนึ่งโอเคค่ะแล้วเราจะกลับขึ้นมาครับกลับขึ้นมาซ้อตเร็ว กลับขึ้นมาสปอตมากลับขึ้นมาสปอตเร็วมีบบโรเทชันไหมบิดตัวไหมยกแขนขึ้นบ,บิดตัวนี่พลงโรเตชันบิดตัวก็โอเคเยี่ยมมากกลับขึ้นมาสปอตไหมครับมากลับขึ้นมาสปอตเร็วขึ้นมาสปอตมาสปอตกี่ทีครับห้าทีหนึ่งสองสนี่สี่ห้าโอเควิ่งวิ่วิ่งห้านทอออีอ๋สามอ,อ่ะสปอตอีกสปอตอีกโอเค